สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ พบกันวันที่ 18 กุมภานะครับ 64 ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 ครับ เช้าๆนะครับ แสงแดดมาแล้วไปพาไปดู แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ แสงแดดมาแล้วครับนี่พาไปดูระบบโซลาร์เซลล์ นะครับปั๊มน้ำ ครับตอนนี้เปิดระบบทิ้งไว้ครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นแผงจิงโกะ 440 วัตต์นะครับ แบบ mono นะครับเป็นชนิด mono แบบ half cut cell นะครับ มี 5 busbar นะครับ จะเห็นว่าเช้าๆ 7:30 มีแสงแดดเนี่ย สามารถผลิตไฟผลิตแอมป์ได้ณตอนนี้ 7:30 เนี่ยผลิตได้อยู่ที่ 2.2 แอมป์นะครับ 2.2 แอมป์ ปั๊มทำงานนะครับ น้ำเต็มท่อ 2 นิ้ว โดยชุดทดสอบเป็นปั๊มหอยโข่ง 1 แรงนะครับ 750 วัตต์ เรียกที่ 3 แผงเริ่มต้นนะครับ เต็มที่ 4 แผง ก็คือไม่เกิน 190 โวลต์นะครับ เรียกแอมป์อยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ เป็นปั๊ม 8 แอมป์ สเปคแผงนี่ผลิตได้ 10.08 นะครับ 10.08 แอมป์นะครับ แต่เวลาปล่อยโหลดแล้ว ก็จะ loss นิดหน่อยครับ ส่งไปหาปั๊มได้ นะครับ เต็มกำลังที่สุดแถวๆ 8 แอมป์ วันไหนแดดจัดมากๆ นี่ก็กระโดดไปถึงร่วม 10 แอมป์ครับ เรียกว่า loss นิดเดียวนะครับ ถ้าแสงแดดจัดๆเนี่ย บางวัน test ระบบไปได้ถึง 9.8 นะครับ ในสภาวะเดียวกันนะครับ มาดู เนี่ยแผงชนิดนี้ผลิตไฟผลิตแอมป์ได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ไกลๆนะครับนะ ที่อยู่ไกลๆสังเกต ยังไม่ทำงานนะครับ ในเวลา 7:30 เท่ากันนะครับ ยังไม่มีการทำงาน อาจจะผลิตไฟได้ครับ แต่แอมป์ยังไม่เพียงพอนะครับ เรียกว่าความไวต่อแสง ยังสู้แบบโมโนไม่ได้นะครับ ความเร็วต่อแสง สามารถผลิตไฟได้ในสภาวะแสงอ่อนแสงน้อยนะครับ ได้ออกมาเยอะครับ มากกว่าชนิดโพลีนะครับ ซึ่งโพลีนี่จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อแดดจัดนะครับ แดดจัดเขาจะผลิตไฟได้เยอะนะครับ ผลิตแอมป์ผลิตโวลต์ได้เยอะ แต่ถ้าแสงอ่อนๆอยู่เนี่ยครับ การผลิตไฟยังน้อยอยู่ครับ ต้องรอแดดจัดเท่านั้นนะครับ ให้เห็นกันครับ ในสภาวะเดียวกันนะกับอีกท่อหนึ่งครับ อีกท่อหนึ่ง ตัวนี้ทำงานนะครับ อีกท่อหนึ่งยังไม่มีการทำงาน ยังไม่มีการหยดเลยนะครับ 7:30 นะ ครับ แอมป์ตอนนี้มาถึง 2.2 นะครับ และแดดก็เข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตอนนี้ 2.2 นะครับ เปิดระบบไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เร่งรอบไว้ที่แค่เบอร์ 5 นะครับ ล็อกรอบไว้ตรงนี้ คือต่อให้เราเร่งขึ้นน่ะแอมป์มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดแสงแดดยังไม่เพียงพอ ยกเว้นว่าแดดเข้มๆนะครับ มันถึงจะเร่งได้นะครับ เนี่ยยิ่งเร่งยิ่ง drop เห็นไหมครับ ฟังเสียง โอเคแอมป์อาจจะมา 2.5 นะครับ เราเร่งไปที่เลข 12 เนี่ย แต่สังเกตเนี่ย เสียงปั๊มมัน drop โวลต์มันจะตกนะครับ โวลต์มันจะตก มันต้องสัมพันธ์กันเนี่ยครับ เนี่ยผมลดรอบ กลายเป็นว่าปั๊มแรงนะครับ ลดลงไปเลข 4 แอมป์ตก อยู่ที่เลข 5 ครับกำลังดีครับ อันนี้คือการเร่งรอบลดรอบเพื่อเลี้ยงระบบ ไปเฉยๆนะครับ แอมป์อาจจะไปได้ 2.5 นะครับ แต่โวลต์มันจะตกถ้าเกิดเรา สมมุติผมเร่งไปที่ เบอร์ 10 อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวไปดูโวลต์ กันนิดนึงโวลต์ตกลงมาที่ 77.7 นะครับ เห็นไหมครับโวลต์ตกลงมาที่ 77.7 ผมเร่งลดรอบลงมาที่เบอร์ 5 เหมือนเดิม เห็นไหมครับโวลต์ขึ้น นะครับ มันจะมีความสำคัญทั้งโวลต์และแอมป์นะครับ ในการทำให้มอเตอร์ทำงานได้ดี นะครับ ผมตั้งไว้ที่เบอร์ 5 แอมป์เลี้ยงไว้ที่ 2.2 นะครับโวลต์มาถึง 134 นะครับ นี่คือ 3 แผงนะครับ แอมป์อยู่ที่ 2.2 บางทีเร่งรอบไปปั๊มกลับเบาเห็นไหมครับ เร่งไปที่ 20 เลย แอมป์จะเหลืออยู่เท่าไหร่ แอมป์ก็คือ 2.5 นะครับ ณ แดดตอนปัจจุบัน แต่พอไปดูโวลต์ครับ โวลต์ตกไปถึงเนี่ยครับ 76 77 เห็นไหมครับ เพราะนั้นทุกอย่างมันจะสัมพันธ์ตามสูตรนะครับ โวลต์แอมป์วัตต์นะครับเนี่ยผมลดลงมาเบอร์ 5 เสียงปั๊มแรงขึ้น โวลต์กระโดดไป 134 แอมป์ 2.2 เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเร่งรอบแล้วจะทำให้รอบขึ้นตาม มันจะต้องมีแสงแดดเติมด้วยนะครับ IT ชัดๆครับ สภาวะเดียวกัน7:30แผงอีกชนิดยังไม่มีการทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นการไปติดตั้งมันขึ้นอยู่กับว่าใช้แผงอะไรนะครับ ราคามันย่อมแตกต่างกันนะครับ อีกแผงชนิดนึงก็อาจจะได้น้ำนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องรอหน่อย รอแสงแดด จัดๆนะครับ มันถึงจะได้น้ำที่ดี แต่โมโนนี่ได้ค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับ แสงจะอ่อนแสงจะเข้มนี่ก็คือผลิตไฟได้ มีความเสถียรสูงนะครับ เอาโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ